หลวงพ่ออินถวาย หลวงพ่ออินถวายทำไม หลวงตาสิ้นคิดไม่ให้เบียร์บวช แล้ว ยังไงต่อ ไม่ใช่ท่านไม่ให้กูบวชแต่ท่านไม่อยากให้กูบวช เพราะกูอยู่ในฐานะฆราวาสมันคล่องตัวกว่า ท่านบอกว่าขนาดท่านอยู่ยังอยู่ยากเลยเพราะมันมีคนคอยขวาง ถ้ากูไปบวชเนี่ยจะขนาดไหน ขนาดกูอยู่ในฐานะฆราวาสกูยังโดนขนาดนี้แล้วถ้าเข้าไปอยู่เป็นพระล่ะไปอยู่ในใต้อานัตเขาจะโดนอะไรบ้างท่านหมายถึงอย่างนี้ แกบอกมันจะไม่สำรวมผมฟังอยู่แสดงว่ามึงใช้หำฟังไม่ได้ใช้หูฟัง กูนั่งฟังอยู่ข้างๆท่าน คนนั่งฟังกันอยู่เป็น 40-50 คนมึงยังไม่รู้เรื่องเลยท่านพูดตอนไหนว่ากูไม่สำรวม มึงว่ากูกับหลวงตาใครไม่สำรวมกัน หลวงตาน่ะยิ่งกว่ากูอีกกูจะบอกให้เอาอะไรมาไม่สำรวมก่อน ท่านไม่อยากให้กูบวชเพราะท่านบอกว่าวงการนี้มันเถื่อน มึงไม่ได้ใช้หูฟังแล้วกูบอกให้ โง่ อยากออกความเห็น ปัญญาอ่อน ฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียนแล้วยังมีหน้ามาพูดอีกว่านั่งฟังอยู่ กูนั่งอยู่ข้างหน้าท่านแท้ๆกูยังเข้าใจที่ท่านพูดเลยมึงนั่งอยู่ห่างไกลเป็นโยชน์มึงยังไม่เข้าใจสักนิดเดียว ท่านบอกมึงอย่ามาบวชเลยมึงอยู่ไม่ได้หรอกวงการนี้มันเถื่อนกูอยู่มาก่อนขนาดกูอยู่ก็ยังอยู่แทบไม่ได้เลยกูยังอยู่ยากเลย มึงไม่ได้รู้จริงแต่อยากจะพูด แหมเพราะกูไม่สำรวมเลยไม่อยากให้บวชปัญญาอ่อน ใช่ใช่แบบนี้ก็แบบนี้ไงแล้วทำไมมึงมาสื่อสารอะไรมั่วซั่ว สื่อสารมั่วซั่วไปหมดทำให้สารมันผิดไปหมด มาพูดว่าหลวงตาไม่ให้กูบวชเพราะว่ากูไม่สำรวม ปัญญาอ่อนกูรู้จักกาลเทศะ ถูกของผมไหมล่ะไม่ถูกจ้ะที่มึงพูดมาผิดทั้งหมดจ้า หลวงตาไม่มีท่อนไหนเลยที่พูดกับกูบอกว่าไม่อยากให้กูบวชเพราะกูไม่สำรวม ที่ไม่อยากให้กูบวชเพราะกูกลัวท่านกลัวว่ากูเนี่ยจะโดนขัดขวาง กลัวว่ากูเนี่ยจะอยู่ยาก ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องสำรวมไม่สำรวมเลยเพราะกูพูดเนี่ย มันขัดต่อความเชื่อของคนในโลก มันขวางมันทวนกระแสต่อความเห็นผิดของคนในโลกแล้วมีพระในวัดวาอารามหลายวัดก็ยังทำ เขาเนี่ยจะจ้องเล่นงานกูบางส่วนบางที่บางคณะบางคนบางวัด เขาจ้องเล่นกูอยู่ถ้ากูเข้าไปอยู่ในพระเมื่อไหร่ไปอยู่ใต้ปกครอง เขาจะจัดการกูยังไงก็ได้เพราะกูอยู่ใกล้การปกครองนั้น มึงฟังไม่ได้สับเลยเอามาตีความมั่วๆชั่วๆ อาจจะเหมือนมหาสมปองมหาไพวันใช่มันจะโดนลักษณะนั้นแหละ ใครดังมากไม่ได้ไงมึงเข้าใจไหมมันดังเกินไป มึงจำกูไว้นะกูเป็นฆราวาสเนี่ยกูดังขนาดนี้นะกูเป็นพระกูดังมากกว่านี้กูจะบอกให้ กูเนี่ยจะกระเทือนมากกว่านี้ด้วยซ้ำมึงจำคำกูไว้เลยถ้ากูได้บวชเป็นพระแล้ววันหนึ่งกูออกมาสอนธรรมะหลังจากผ่านไปแล้ว5 ปีมึงรอดูได้เลย ว่ากูจะกระเทือนสังคมได้มากขนาดไหน ขนาดกูอยู่ในฐานะฆราวาสยังขนาดนี้มึงเอาแล้วกันถ้ากูเป็นพระ จะขนาดไหน หลวงตานะถ้าเป็นห่วงกู แต่ก็มีเวลาที่ท่านพูดเนี่ยมันไม่ใช่มีเวลาแค่นี้ ก่อนหน้านี้ท่านพูดกับกูมึงไม่รู้หรอก ท่านบอกต้องบวช ทางดีที่สุดคือการบวชควรแก่การบวชมันควรแก่การบวชต้องบวช ท่านย้ำกับกูตลอด เวลาที่ไม่ออกหน้าสื่อนะ กูนั่งคุยกับท่านสองคนนะมึงไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว แล้วจะอารมณ์เสียเพื่อแล้วมึงจะสารแหน่เพื่อ อารมณ์เสียเสียที่ใครจ๊ะเสียที่กูแล้วเดือดร้อนอะไรกับหัวมึง เดือดร้อนอะไรกับหูมึง ฮะ คำถามนี้กูควรตั้งคำถามกับมึงไม่ใช่มึงมาตั้งคำถามมากูว่าจะหัวร้อนเพื่อกูต้องตั้งคำถามกับมึงว่ามึงจะสารแหน่เพื่อ กูสิต้องถามไม่ใช่มึงถาม พูดไม่ดีเลยไม่ต้องฟังจ้า ไม่ต้องฟังเนาะ อย่าสารแหน่นะจ๊ะ มันเป็นนิสัยไม่ดีเลยทำไมชอบสารแหน่จังเลยสันดานแบบนี้ชาวบ้านเขาไม่ค่อยต้อนรับกันนะจ๊ะ เชิญออกเลยจ้าอย่าอยู่เลยนะจ๊ะเชิญออกจ้าไม่ต้องฟังนะจ๊ะอย่าฟังจ้า ออกนะจ๊ะเชิญจ้าเชิญออกจ้า พอไหมจ๊ะพูดดีพอไหมเอ่ย ดีไหมนี่ดีสุดแล้วนะ เชิญออกเลยจ้า นิมนต์ออกนะจ้า มาจากวัดไหนกลับเมนนั้นเลยจ้าเชิญจ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะที่อุตส่าห์มาเยี่ยมยามมาเยี่ยมเยียนแวะเวียนทักทายนะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะเชิญจ้า อย่าสารแหน่เรื่องชาวบ้านนะจ๊ะการสารแหน่เรื่องชาวบ้านไม่ใช่เรื่องที่ดีนะจ๊ะ เป็นเรื่องที่มันไม่ดีมากๆเลยจ้า เข้าใจหรือยังจ๊ะพูดดีเป็นยังไง ใครจะสั่งน้ำพริกไปหน้าเพจ Facebook คนตื่นธรรมนะช่วยอุดหนุนน้ำพริกกูด้วยจ้า ซื้อไปแจกก็ได้ซื้อไปแดกก็ได้ ซื้อไปแจกด้วยแดกด้วยก็ได้น้ำพริกคนตื่นธรรม ไปเลยหน้าเพจ Facebook คนตื่นธรรม ที่มีคนติดตาม 9.8 แสนคนมีช่องติ๊กถูกด้วยสัญลักษณ์ติ๊กถูกนะ ช่องจริงต้องมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกนะ เน้นย้ำนะช่องจริงต้องมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกคนตื่นธรรมนะชื่อช่องคนตื่นธรรมส่งฟรีไปเลย ซื้อมาใส่บาตรอนุโมทนาสาธุด้วย เยี่ยมเลย ใกล้แล้วใกล้จะถึงวัดแล้ววัดป่าเลไล อีก8 นาที ถึงวัดป่าเลไล สุพรรณบุรี
มีเวลาอยู่วัดได้ครึ่งชั่วโมง
มีเวลาอยู่วัดได้ครึ่งชั่วโมง ไปไหว้พระตอนนี้เหมาะไหมอาจารย์เพิ่งตื่นได้หมดอะ มึงจะไปตอนไหนก็ไปเถอะ การระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า การศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าได้หมดอะ เวลาไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้มึงขี้อยู่มึงก็ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ ตอนขี้อยู่มึงก็ต้องเจริญกุศลไม่ใช่เจริญอกุศล เวลามึงขี้อยู่มึงก็ต้องมีสติ ในการที่จะละทิ้งอกุศลเจริญกุศลอยู่ตลอดเวลา โรงเรียนสุพรรณภูมิ ทำไมไม่เคยเห็นอาจารย์สดชื่นเลยครับเพราะมึงตาบอดไงมึงจะเห็นได้ยังไง ถ้ามึงตาดีมึงจะเห็นได้ถ้ามึงตาบอดไม่แปลกที่มึงจะไม่เห็น ใช่ตอนนี้อยู่ในตัวเมือง เมื่อวันอังคารก็เจออาจารย์ที่วัดกลางค่ะดีใจ สาธุ การด่าคนไปทั่วจะตกนรกขุมไหนครับ มึงเหรอ กูไม่รู้กูพยากรณ์ไม่ได้แต่กูคิดว่าจะนรกแน่นอนนะถ้าเป็นมึงอะนะ เพราะมึงก็ด่าคนก็ไปทั่วนี่ เจาะจงด้วย ใครด่าคนไปทั่วแล้วไม่น่าใช่กูนะน่าจะเป็นมึงมากกว่า จะลงขุมไหนมึงเลือกเอาเลยเพราะยังไงมึงก็อยู่ในนั้นแน่นอนอยู่แล้วเลือกเอาเลยจะชี้เอาเลย ทุกขุมน่าจะต้อนรับมึงอย่างดีนะ น่าจะเปิดอ้ารอรับมึงเลย เชิญจ้า
วันนั้นเราก็มาบรรยายที่นี่ครับอาจารย์เจ้าพระยายมราช ใกล้ๆเลย
ไม่รู้จำไม่ได้ เคยมาตรงนี้ด้วยเหรอ
เคยครับโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
อ๋อโรงพยาบาลเจ้าพระยาอ้าวครั้งที่แล้วทำไมไม่รู้ว่าอยู่แถวนี้ลืมไปเลยอ่ะ
ครับ เนี่ยห่างจากโรงพยาบาลประมาณ2 กิโลเอง
อ๋อแต่วันนั้นเราจากโรงพยาบาลเราไปอีกที่หนึ่งต่อใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะจำไม่ได้เลยอ่ะ
โรงพยาบาล โรงพยาบาลที่สุพรรณเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ เจ้าพระยายมราชครับ
เชียงใหม่แคนเซิลงานจ้ะ
อ๋องานเดียว เจ้าพระยายมราชงานเดียว
อ๋อ ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงวัดนี้เลยไง อาจารย์ว่าพุทธแต่ละสายมีความแตกต่างกันกูไม่สนใจสายกูสนใจอย่างเดียวคือคำสอนพระเจ้า วันนี้แวะโกดังไหมครับโกดังไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ยมีโกดังที่ไหนกูยังไม่เห็นเลยเนี่ย ถ้ามันไม่มีพระกับไม่มีดอกบัวก็ไม่อยากจะแวะเข้าไปเสียเวลา เหนื่อยใจเหลืออดที่อาจารย์พูดไม่เพราะไม่เข้าหูสมน้ำหน้ามึงจ้ะกูไม่รู้สึกเหนื่อยใจอะไรเลยมึงจะเหนื่อยก็เป็นเรื่องของมึงไม่ได้เป็นเรื่องของกูเหนื่อยต่อไปนะจ๊ะ ยินดีด้วย แหมเหนื่อยใจที่กูพูดไม่เพราะสมน้ำหน้ามึงจ้ะ คนที่เหนื่อยคือมึงจะไม่ใช่กูกูไม่ได้ไปวิ่งเต้นอะไรกับมึงมึงวิ่งไปมึงก็เหนื่อยไปเองกูนั่งมองดูมึงวิ่งเฉยๆสบายกูนั่งจิบน้ำชาเป็นผู้ดีอังกฤษอยู่ปลายท้องนา กูนั่งนุ่งนั่งดูควายวิ่งรอบท้องนา กูไม่เหนื่อยจ้าเชิญมึงอยากเหนื่อยเหนื่อยไปวิ่งวิ่งไปเลย มึงจะไถนาให้กูดูต่อไปก็เชิญ เพลินดีกูชอบ การสวดมนต์ต้องสวดแปลด้วยทุกครั้งไหมครับเพราะอะไรอ้าวแล้วถ้ามึงไม่แปลมึงจะเข้าใจได้เหรอการสวดมนต์คือทำให้มึงเข้าใจจดจำคำสอนจะได้นำไปปฏิบัติตามได้แล้วถ้ามึงสวดไม่แปลมึงจะปฏิบัติตามคำสอนนั้นยังไงอะตอบกูหน่อยสิ ปฏิบัติตามยังไงอธิบายกูฟังซิถ้ามึงไม่แปล ขนาดมึงสวดแปลมึงยังไม่เข้าใจเลยมึงยังเอาไปปฏิบัติไม่ได้เลยและนี่มึงสวดไม่แปลไม่หนักกว่าเดิมเหรอ สวัสดีจ้า อ่ะถึงวัดป่าเลไลแล้วอีก1 นาที บริจาคโลหิต ได้บุญไหมได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวผมส่งมาม่าไปให้ครับมาม่าอะไรอ่ะ อาจารย์จะกินมาม่ายี่ห้อเดียว มาม่า ต้มยำกุ้ง แต่ไม่ต้องซื้อมาให้เยอะๆนะไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้เพราะว่า อาจารย์ไม่ค่อยได้กินนานๆทีจะกินทีนึง นานมากอ่ะกว่าจะได้กินทีนึงถ้ากูกินทุกวันนี่ผมกูร่วงนะ
ตรงไหนดีครับอาจารย์
แล้วผมกูดกซะด้วยสิประเด็นเนี่ย
เอาตรงนี้ป่ะครับ
ตรงไหนก็ได้แถวๆเนี้ยใกล้ๆอ่ะ ใกล้ที่สุดเท่าที่จะกันนี่ไงช่องเนี่ย
นี่ครับว่าง
ซ้ายมือนี่ไง โอ้ยฝนมามืดเลยว่ะ นี่น้ำมนต์เดินมาแล้ว ลิ้วมาเลย ลิ้วล้อ อ๋อเขาดู YouTube อยู่ เขาดูไลฟ์สดอยู่รีบทำท่าจุ๊ๆเลยนะ แสดงว่าเขากำลังฟังเสียงอยู่ ถึงแล้วเดี๋ยวอาจารย์ลงไลฟ์ก่อนนะแล้วเราจะนี่จะไปอีกชั่วโมงกว่าใช่ป่ะ
ประมาณชั่วโมง3 นาที
ประมาณอีก1 ชั่วโมงอาจารย์จะเดินทางออกจากวัดป่าเลไล
ว่าไงพี่
จอดตรงนี้เป้าหมายอาจารย์ไปตรงไหนมาเดิน
นี่ไง
นี่ไงตรงนี้ไง
บอกเป้าหมายตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้เลยไม่มีตรงอื่นด้วยเหรอ
เป้าหมายตรงนี้ใกล้ แต่มันมีที่จอดมหาศาลเลยจอดตรงใกล้ๆก็ได้
อันนี้ยังไม่ใกล้อีกเหรอ
เนี่ยใกล้สุดแล้ว
ใกล้ได้เพราะพวกมนต์ก็จอดอยู่ข้างหลัง
อันนี้พระอุโบสถ
อ๋อนี่แหละตรงนี้แหละเพราะจะเข้าตรงนี้ ใช่เพราะว่าพระวิหาร
เพราะว่าที่ อาจารย์ใจนี่ก็อยู่
ใช่เนี่ยจองที่เช่าพักก็อยู่ตรงนี้ ไปแล้วนะทุกคน ลงไลฟ์สดแล้วไม่ตอบเลยใครอีกเนี่ย มึงไม่ถามมากูจะตอบหาอะไรล่ะ อ่ะลงไลฟ์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะพักเครื่องแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่โรงพยาบาลก็อะไรนะด่านช้าง
ใช่ใช่ครับ
โรงพยาบาลด่านช้างสุพรรณบุรี คนเยอะว่ะ
อาจารย์ผมไลฟ์ต่อได้ไหม
ได้ เวลาไปอะไรแบบนี้ไม่ค่อยอยากจะไปเลยมันคนเยอะ ลงแล้วทุกคนเจอกันบ๊ายบายอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้า
ขอบคุณครับ